ดีครับ HMSTHAILAND นะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ Mercedes-Benz จี สี่ห้าศูนย์ นะครับ เป็น G-Class นะครับ ผมใช้ตัวกล่อง Apple CarPlay ปลดล็อก Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้ที่มีชื่อว่า เอช เอ็ม เอส Ultra นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ Ultra HMS Ultra นะครับ จะเป็นตัวกล่องที่ปลดล็อก Apple CarPlay จากโรงงานนะครับ ให้เล่นพวก YouTube Netflix ดูทีวีออนไลน์นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมเล่น YouTube ค้างไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูหน้าหลักของตัวกล่องกัน เนี่ย หน้า หน้าหลักของตัวกล่องเขาจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราเลือกเล่นนะครับ คันนี้จะเป็น G-Class มี Netflix ทีวีออนไลน์นะครับ True ไอ ดี เล่นได้หมดเลย Prime Video ได้เหมือนกันนะครับ อย่าง Netflix เราก็กด Sign in ลงชื่อเข้าใช้ของเราไปนะครับ ก็สามารถเลือกดูหนังดูซีรีส์ได้ ถ้าจะกลับเข้าหน้าหลักรถก็แค่แตะรูป Home ก็เข้าหน้าหลักรถปกติเลยนะครับ ถ้าจะเข้าตัวกล่องที่เราเล่นแบบเมื่อกี้นะครับ ให้คลิกที่ Apple CarPlay ส่วนเรื่องภาพเรื่องเสียงนะครับ เวลาใช้งานขับรถจริงๆเนี่ยครับ เสียงภาพไม่ตัดนะครับ คอนโทรลเสียงที่ตัวรถปกติเลยนะครับ
โอ้ถึงกามเทพปีที่ในเราในใช่ไหม
เวลาใช้งานเราก็เสียบสายนะครับ ปลายสายเข้าที่ตัวกล่อง อีกปลายสายหนึ่งก็เข้าที่ตัวรถ คันนี้ในเก๊ะของ G-Class คันนี้เขาเสียบในเก๊ะได้ ผมเอาไว้ในเก๊ะได้เลยนะครับ เราก็สามารถเลือกเล่นแอปต่างๆได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวกล่องปลดล็อก CarPlay นะครับ กล่องเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซี พี ยู แปด Core RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ สามารถใส่ซิมได้นะครับ มีซิมอินเทอร์เน็ตก็ใส่ตัวกล่องนี้ได้ หรือจะแชร์สัญญาณ hotspot ก็ได้นะครับ ใช้กับรถได้หลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อทีมงาน HMS Thailand ได้นะครับ สอบถามได้เลยว่า รถลูกค้า เป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ สามารถใช้กล่องตัวไหนได้นะครับ เรามี แอดมินคอยตอบให้อยู่แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกัน ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ
ซื้อกล่อง Unlock กับ HMS Thailand คุณจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป เพราะเรามี Worry Free Service ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลคุณแบบครบ จบทุกปัญหา ซื้อผิดรุ่น เช่นกล่องแบบเสียบสาย แต่รถคุณเป็น CarPlay ไร้สาย เปลี่ยนใหม่ให้ทันที แค่เพิ่มส่วนต่างเท่านั้น สเปคไม่พอ ซื้อ แรม สี่ ไป แล้วอยากอัปเกรดเป็น แรม แปด เปลี่ยนได้ เพิ่มเงินนิดเดียว แต่ได้ประสบการณ์ที่แรงกว่า ใช้งานไม่ได้ ภาพกระตุก หรือระบบมีปัญหา เราคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวน ไม่มีข้อแม้ Call Center พร้อมช่วยเหลือจริง ตอบคำถามแก้ปัญหาเบื้องต้นทุกวัน มีศูนย์บริการให้ทดลองใช้งานก่อนตัดสินใจ แม้คุณจะสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็เข้ามาทดสอบได้ มั่นใจก่อนซื้อ ไม่บังคับ สินค้ามีปัญหา เรามีทีมช่างเข้าไปดูแลถึงที่ เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อัปเกรดเฟิร์มแวร์ เปลี่ยนอะไหล่ หรือแม้แต่เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ นี่แหละ Worry Free Service ที่ให้คุณอุ่นใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการใช้งาน เฉพาะที่ HMS Thailand เท่านั้น